ไป
อ่ะมา
โอเค
สับปะสับปะสับปะ
มา
สับปะสับปะ
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้อง
เล่นเถอะ
จัว
ตะกี้เฟล
<laughs> เหี้ยแม่งก็พูดจะได้ ไลท์ขยับจบเทิร์น
ตัว
รีบเล่นเลยนะเกมนี้
เดี๋ยวเล่นเลย
เพราะเรารู้เทคกันละ
ไลท์ ตีมีฮิต
รับ
โอ้ยไม่ตอนนี้ไม่คิ
โอ้
เทคฮิต
เทคกันเทคกัน
เอามือมาล็อก จั่ว
เด็ดจัว
ปลดล็อก
มีตัวเดียวอะ อันนี้ stand draw
แหมไม่หาหมดอีกว่า
<laughs> อย่าเลย มันควรจะยืนแวนสิ
โอเค
ไป
เน้นไวใช่ไหมเน้นได้เดี๋ยวจัดไวให้ ไลท์สกิลแองเจิลบาร์อาคอโซ เปิด3 1ใบยัดโซที่เหลือลงหลุมถ้าการที่เข้าโซเป็นสมบัติจัวหนึ่ง
อืม
จากนั้นคอสกิลโชว์3
เอาอีก
หา
เกมตะกี้เลยวะ
แล้วก็ทิ้งมือหนึ่ง คอ คอ จากนั้น แวนหวดเลย11,000
ฮิตมีแดม
ปล่อย
ตกทิกหยุด ไอเหี้ยตก
ออแวน18
17การ์ดไหม
บูทตีแวน
เข้า
18
อ๋อ18
สกิลเมื่อตี บวก 2,000 ให้ตัวเอง
ให้15,000เลย
จบการต่อสู้เอาเข้าโซ ตีบวก 2,000 ตีไม่เข้าจบการต่อสู้เอาเข้าโซ จบเทิร์น
สแตนรอ
หนีก่อนเลย หนีก่อนดีกว่า
ไลท์ ขยับ30,000
รับ ไม่มีทิก
ล็อกแวนบวก10,000 ตี
รับ
คิ
คิบ่อยจังวะ
โอ้ย
คิ
เทค
กดไหม
บาสหนึ่ง มือล็อก จัวหนึ่งจบเทิร์นปลดล็อก
Stand draw
เอา นี่ดีกว่า
โอ้ยมือเนาะมือ แต่ละใบที่มี ไลท์สกิล เมื่อลงแวนเอาสมบัติในล็อบเข้าโซ
อืม
ได้จั่วหนึ่ง
หรือว่าเราควรจัด Eraser PREMIUM มาเล่นดีวะ
น่าจะได้
โอ้โห
ถ้าพรุ่งนี้ว่างกันนะ
เออ
โอเค คอนอสกิลนอบาร์ เอาโซ ไปเป็นเกต จากนั้น เดี๋ยวสิดูดีๆสิ เอานี่ดีกว่าเอานี่ไปเป็นเกตอีก จากนั้น จั่วหนึ่ง และโซชาสอง
ปั๊บปั๊บ
อันนี้บูไม่ได้ เก็บไว้ก่อน
อ่ะลืมไป
เฮ้ย ไม่เลยเล่น เป็นพลาดอีกโอ้ย ตีแวน โดบอสอาทิตย์แน่
11เหรอ 11เหรอ
11เป๊ะๆเลย
โอ้ยโดนไปที่แต่ก็ล็อกหลัง
ล็อกหลังล็อกนี่
ไม่โดนไหมเหรอ
ส่งได้
ไม่โดน
ไม่
ไม่ใช่แม่อีก
อ๋อลืมไป
นี่แหละปัญหาคือต้องมานั่งคำนวณใหม่หมดเลย
ไม่อีกไม่ขึ้นนะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นอยู่แต่ว่า ต้องเก็บไว้ จบเทิร์น
เอาอะไรหรอกได้อยู่
สแตนดอร์
เทิร์นต่อไปมันเหนื่อยนะเว้ย
ไลท์ สีแดงฟอร์ดวัน
โดนห้าหาเลยว่าวะเนี่ย
ฮ่าสไตล์ออสไตล์ได้ <laughs> สไตล์เกือบสไตล์ไม่ได้แล้ว
ที่ไม่ออกต่อบอสอาทิตย์
ใช่แล้ว
โดนเรียบร้อยโด
โดน
นละ
อ่า
เรียบร้อยโดนละ โดนกระทืบละ
เรียกเวลาโดนย่ำยี
โอ้ย ดีนะมีนี่อ่ะ
นี่ไงแดม
30,000เอ้ย40,000
งงเลย30,000ได้ไง แดมเดียว
ใช่แล้ว
รับ ฮิวทิกเกอร์ออแวน
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้
เฮ้ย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 
ล็อก แวนบวกหมื่นสกิลสกิลไฟล็อกเคาน์เตอร์ชาร์จแวนบวก3,000แวนตี้สกิลเคาน์เตอร์บาร์หงายจีหนึ่งใบ ปลดล็อก
ล็อกเข้าไปหนึ่ง
ล็อก
บอกแล้วโดนแน่นอน
และเกตหายปะ
ปลดล็อกหนึ่งใบจุดหายดิมัน
เกตหาย
เออ
คล้ายๆเกรดสัมภาวุธอะไร นี่อะไร
เล่นพลาด ก็เนี่ยแหละการ์ดล็อก
การล็อกพี่ ไม่พี่ไม่ได้ล็อกนานอ่ะ
อืม
ไม่ล็อกเขานานจะลืม
อะไรวะ 28 38 39 10 41,000
โอ้ยมือ
เฮ้ย41 41 46บูทด้วย
พี่ยืน 2-1อ่ะ
โอ้ ต้นเกมกับต้นเกมบุกหนักไปจนไม่มีการ์ดกาเลย คิคือตาย
ขี้ตาย
ปล่อยนะ
ปล่อยเลย
สองสามดอพลังข้างจัว
อุ้ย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 
ได้ดอกก็ไม่คุ้ม
แต่มันก็หนักอยู่ดีอ่ะอีกสักทิกดิ
30,000 40,000 50,000
50,000
เจ๊นั่นเลยฉันเกิด
50,000
ถ้าเก่าที่ 50,000นี่คือตายเลยนะ
50,000 ตายแล้ว
หนักตายห่าเลยนะ
ปลดล็อกอะพอฮาร์โมนิกตีปลดล็อกอะ
เออ
ไอ้นี่ฮาร์โมนิกนีโออะ
ยังใส่อยู่นะ
ใส่อยู่แต่ว่า
จีโซนอะ
อ่า
ใส่ดิ
ไอ้นึกว่าเปลี่ยนไปแล้ว
ยังใส่อยู่
นึกว่าจะไม่ได้ใช้แล้ว
ใช้ถ้าแบบโอกาสมันมีใช้อ่ะไอ้คราวนั้นนะที่ใช้ด้วยมือ12ใบมือแตกเลยอะคราวนั้นมันสู้กับใครนะวะ
มือเข้าไปเกณฑ์หนึ่งไงก็นี่เจนี่แหละ
แม่งพลาดไปเยอะเลยเว้ย เอ๊ะ เออ คิดก่อนได้ไหมวะ โอ้ยเฮียคิดยากอยู่50,000เลยนะ
50,000
ตอนนี้ยืนแค่ 21,000
ยืนสอง เฮ้ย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 
เดี๋ยว
อย่าโดดมา
เจ้าของย่องอย่าเพิ่งยง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยอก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 
ในมุก ในมุกคนนี้มุกทางนี้อย่า โอ้ยกาดถ้ากาดคือไม่มีของเล่นเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งคิดถึงเธอนะเอาเธอนี้ให้รอดก่อน
เอาเทนนี้ให้รอดก่อนเลยว่าจะจบคลิปแค่นี้ก็เลิกเอา
อย่าเพิ่งคิดถึงเธอนะเอาเธอนี้ให้รอดก่อน
21
2-1เลยใช่ไหม
ยืน21,000ที่ตี50,000กันเท่าไหร่ไม่รู้
เอาวะ
21 41เอ้ยสองเออใช้ 41
4-1ถูกแล้ว 5-1
51โอเค จบเทิร์น
บอกแล้วเอาชีวิตรอดเธอนี้ให้ได้ก่อน
มันไม่รอดเธอต่อไปไง
จัว
แต่
อุ้ย ไอ้ยา ท่านคิดว่ายังไง
อีอ่ะ เอาให้สุด
อันที่มาแม่ง
เอาให้สุดถ้าใช้ได้ก็ใช้แล้วนะ
ไม่จีไงไม่พอ
เอาให้สุดอย่าหยุดแค่คำว่า มาตรฐาน
เอาวะ
ไลท์ สกิล เอาลมเข้าโซ จัวหนึ่ง จากนั้น ไต
มาวะ นี่เราย้อนกลับไปสู่ยุคจีใช่ไหมเนี่ย
ทางคนย้อนทางนี้
จะกาดได้ไหม
อียังมีหน้าถามอีกเหรอ
จะกาดได้ไหม
ไปบอกไม่ได้เดี๋ยวเขารู้ว่ามือเขามีพีจี
ใจเย็น สไตล์ใช่ไหมโอเค
สไตล์สไตล์สไตล์
มิโนวา
ดีเลยอยากได้แดมพอดี
จากนั้นสกิลตัวนี้
อะไรนะพี่อยากได้แดมเหรอ
ใจเย็นอยากได้แดมมันไม่อยากเสียมือไม่อยากเสียมือเพราะไอ้นั่น
เข้าโซ แวนบวกหมื่น
เสียมือ
คราวนี้ก็เล่นกันสนุกเลยเนาะ
เสียมือกาดก็เหนื่อยแล้วยังไม่ต้องเสียมือให้ไอ้นั่นอีก
คอ
โอ้ยสบาย
อีกดาซิล
กดไหม
สกิลอีกบาร์เรียก
อีกตัวไหน
อีกนี่
โอเค
อีกฟูอาร์ต เฮ้ยนอนหมดละ
โนหมด โอ้
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้ยังเฟลล้วนเฟลรัวเลยอ่ะ
วันนี้สมบัติสวรรค์เป็นไรครับ
โดนย้ำยีฮะแม่งมีดีแม่งจะเรียกว่าดีได้วะคลิปตะกี้
ดีไม่สุด
สับกองด้วยฮะ
สับกองมันแล้วก็แปลกเกตซึ่ง กูไม่
มันไปไหนหมดว่าดูด้วยในแดมในกองในหลุมในโซอะ
แดม 1ใบ
ไลท์หนึ่งตัว
ไลท์1 ตัว
ดรอปหนึ่งตัว
ดรอป1ตัวโซอีก1ตัว
โอ้โห
ครบแล้ววะใส่กี่ใบสี่
แล้วก็ได้ล็อก1ตัว
เออ
โดนล็อกไปตัว
ไอ้เหี้ย พี่กองไม่น่าบอกเขาว่าเออล็อกได้นะน่าเขางงว่าเออล็อกไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องไปล็อกอย่างเงี้ย
เฮ้ยใจเย็น
น่าโกหกเขา
แต่พี่
พอ
เล่นไตแล้วพี่รู้แล้วไงว่าไอ้มันต้องมีนี่ไง ถึงจะ
สกิลแวน
แล้วมันก็ต้องยืนแวนด้วย
ไม่นะ
เทคมันต้องยืนแวนที่จะถ้าจะไม่ให้ถูกเลือกอะ
โซบะ3
เทคต้องยืนแวนใช่ไหมไอ้นั่นอะ
ไม่ไวเลียไวเลียไวเลีย
ไม่ วันเรีย
อ๋อแต่ถ้ากัน
ถ้ายืนแวนกัน
เออแต่ถ้าไม่ยืนแวนเราก็ล็อกได้
อ๋อ
สกิลแวนโซบะ3หงายตัวเอง บวกหมื่นบวกได้
อ๋อใช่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 โทษที
ใช้สกิลของ Express เก็บ normal 3ใบ
ว้าว
นั่นแดมเขาเอ้ยแดมเดียว ตียังไงให้ตายวะ
บวก 3,000 จั่ว
ได้คีคีดิพี่คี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 
อยากเห็นไหมล่ะ
เฮ้ย ไม่แน่อาจจะออกก็ได้ใครจะไปรู้
สกิลอีกใบนี้
เล่นมุกอะไรดีวะ
สกิลอีกใบที่2มีสักทีมีละ
อ่า
นอมาละ
อะไรอ๋ออันนี้วนกลับไปได้
คอลงเรียวะ
บน คอลงเรือ
มันต้องคอช่องว่างหรอ
คอลงเรือเลย
ได้คีคีแบบนี้ไปเลย
ทำได้ก็ทำไปแล้ว แล้วก็2ใบ
แปลว่าไอ้นี่จะลุกได้
แม่นแล้ว
แวนก็ลุกปะ
แวนลุกด้วยตัวเอง
ใบเดียวก็ได้ว่า โอ้ยพลาดรัวมากตอนเนี้ย
แวนตอนนี้ GB อะไร GB 2เหรอ
GB 3
GB 2
ฮะ
2เธอจะไม่ได้ปาจิกาด
อะไร
มันจะลุกได้ไหมเนี่ย
แวนลุกไม่ได้ดิ
ถ้าเธอได้ปาจิกาดมันกาดไม่พอ
อ๋อ
ยัง
ยำยี
ยำหยีจริงๆ ตีแวน
เอาเลย
20,000 อยาก
2 3
จบคลิปนี้ต้องมีการตรวจสอบหน่อย
อืม
ตรวจสอบหลายอย่างหน่อย แวนตี336
อืม ไม่ได้
คิดดี
ปล่อยเลยปล่อยเลย
สแตนดิเกอร์ ลุก แล้วออนนี่หมดเลย
โอเค
ไม่มีทิก
ไม่มี
ตีแวน18,000
ๆออกตั้งไดหนึ่งเลยนะเว้ย
ไม่ช่วยเลย เจ้าของเด็กเล่นพลาดรัวๆแล้วเนี่ย
ให้หมื่น
ขอ
ก่อนสู้นี่ต้องมาไอ้นี่แล้วมั้งต้องไปนั่งสมาธิเนี่ย
ต้องไปตัดสรู้แล้วเท่าไหร่
ตีแวน 23,000
ปล่อย เออ
ถอด1เกต มือ1ใบ ลุก23,000คีเดียวแล้วรับไปเถอะ
กาดดีกว่า
จบเทิร์น
มือ
มือ4ใบ
ไลฟ์เฟดลากมือ
โอ้ย
อันล็อก ไอ้นี่ก็กะเล่นอย่างเดียวเลย
ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย
สี่ใบอะนะ
ทำไมไอ้เล่นบ่อยแล้วอยากเล่นบ้างไง
เหงาเหงาเหงา
อืม
แหมมุกอะไรต่อดีวะ แล้วมาดูเขาจะเล่นอะไร
ดีถ้าไม่มีพนันไว้ว่าคนแพ้วิ่งล่อห้างเนี่ย
ยา
คนวิ่งกับกูคนวิ่งกับกูกันนะ
ยำยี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 เลยโทษเลยโทษเลยโทษเลย
ตั้งแต่เห็นนะโอ๊ค ภาคดันจิตแล้วกูเห็นเปลี่ยนไปเลย
เลยโทษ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  สไตล์ไหมพี่
เอาจริงพี่ตีมาครั้งเดียวผมจบเลยอะ
เอาเป็นใครดีวะ แป๊บหนึ่งผมคิดอยู่ต้องเผื่อกันไฟนอลฮิลด้วย
ไม่เจอแล้ว ถึงจะมีเด็กแต่ไม่เจอหรอก
เราเมื่อกี้ใช้จีการสักหน่อยก็จะอัลติเมทสไตร์ไป
ทำไมไม่ใช้ทำไม
อืม
เนี่ยหัวของมากพี่
คนโลกหัวของอะ
หนึ่ง
คงห่วงอะ
หามันอีกเลยไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ล็อกไม่พอ เล่นแค่สามเวฟแค่นี้เหรอวะ
พี่สามเวฟเขาดูมือเขาด้วยพี่สามเวฟพี่อะ
เออเล่นแค่นี้แหละ
สามเวฟ
สามเวฟกับมือสามใบ
โดนเวฟสองแพ้เลยพวกนั้นแหละ
สามเวฟกับมือสามใบ
งั้นเล่นไลท์พี่
เวฟสองแตกเลย
ไลท์เลยฟอร์ส เทคแวนโซหนึ่ง ล็อกสองใบ หนึ่ง สอง
นอนหิวเดียว มือมันกันทุกเวฟไม่ไหว
40,000
รับ
เอ๊ะ
โอ้โห
จบคลิปด้วยความโง่ของคนเล่น